ขึ้นไกลอ่ะไม่รู้ว่าไกลอ่ะ
รถขึ้นไปยากต้องเดินขึ้นไปอย่างพ่อแม่ขึ้นไม่ไหวอ่ะ ไอ้หลวงพ่อเห็นหมูจะไหวหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหขึ้นสูงมากเลยขึ้นไปแล้วเห็นน้ำทะเลโอ้ไกลนิดเดียวเห็นเกาะ อัศจรรย์เลยเออคนอยู่ว่าคนบางพระดูจะมีคนขึ้นไม่เคยไปเลยนะ
ก็ไม่เขาไม่รู้ไม่เขาไม่เคยมีคนเคย
แรกไปก็นะ ก็มีพม่าตัดฝาดอยู่สองคน ก็ตั้งใจไว้ในใจเดี๋ยวออกมาจะให้พม่าคนละยี่สิบบาททำความสะอาดไปเรียบร้อยขึ้นไปก็ไปไหว้พระ แล้วพระท่าน ก็ไปสร้างแผ่นป้ายคาถาบูชาพระบาทนะไว้ป้ายหนึ่งที่ร้อยปี ว่าที่ร้อยปีสมนึกก็ แล้ว
สร้างอะไร
นะ
สร้างอะไร
สร้างป้ายป้ายบูชาคาถาที่จะบูชาพระบาทอะ ไว้แล้วก็ไหว้กัน แล้วก็ออกมา ออกมาแล้วก็มันไหว้พระนอนน่ะ พระนอน ท่านพระพระนอนแล้วก็ไหว้แล้วก็หลวงพี่บอกให้นั่งสมาธิ ห้านาทีก็เปิดเพลงนั่งสมาธิ
คือเข้าถึงตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ ต้องสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม ก็จะเข้าถึงปฐมฌาน ที่ประกอบไปด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เมื่อถึงตรงนี้แล้วปีติจะซาบซ่านไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัว ทุกขุมทุกขนไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่ ความปีติ จะไม่แผ่ไปถึง นั่นเป็นหลักวิชาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องสงัด จากกามจากอกุศลธรรม คือใจมันต้อง หยุดต้องนิ่งสบายนั่นแหละ โดยเริ่มต้นอย่างที่ว่าไว้ เพราะฉะนั้นบ่ายนี้เราลองดูนะจ๊ะ ลองนิ่งๆเฉยๆ เบาๆ หลับตาก็แค่หุบลืมตา ไม่ถึงกับปิดสนิท แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็ใจนิ่งๆเย็นๆ ไม่มีความคิดอะไร นิ่งเฉยๆเหมือนไม่ได้ทำอะไร ลองลองทำดูแล้วจะ นิ่งๆ นุ่มๆละมุนละไม แล้วเดี๋ยวมันจะถูกปรับของมันไปเอง ปรับให้มันนิ่งแล้วมันจะนิ่งเข้าไปเอง ในกรณีที่ มันนิ่งในระดับหนึ่งแล้วภาพมันก็ขึ้น
นะนะ สัพเพพุทธา ภะระพัตตา ปัจเจกานันจะยัง พลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส พระพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี ภะวันตุเต
สาธุ
พอนั่งสมาธิจบแล้ว ก็เดินออกมา เวียนประทักษิณน่ะสามรอบ เออก็จะกลับก็สามรอบแล้วก็มายืนถ่ายรูปมันพอถ่ายรูปเสร็จฝนตก แล้วฝนตกเฉพาะอยู่ตรงนั้นนะนะ ฝนตกอยู่ตรงนั้นนะ
จบจบเดียว
แล้วตกยอมเดียว แล้วลงมาที่รถก็ฝนหยุด อัศจรรย์มากเลย แบบนี้
พ่อบอกขอแบ่งบุญให้ทุกคนด้วย
เราขอแบ่งบุญบุญให้ทุกๆคนด้วย
พนมมือพนมมือด้วย
ผู้นำบุญอะไรเงี้ยเออแบ่งบุญให้ทุกๆคนนะมีส่วนนี่ก็อัศจรรย์มากเลยอ่ะ แล้วบางพระนี่ก็ยังก็ไม่มีคนเคยขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว ฟังดูแล้วไม่เคยใครพูดถึงกันเลยอ่ะ
พ่ออยู่มาตั้งเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
อยู่เจ็ดสิบห้าปีแล้วครั้งแรกอ่ะ ขึ้นเนี่ยแต่นี่บุญมากเลยนึกว่า นี่เราไปพานาวัดมานะบุญติดตามมาเราขึ้นไปหารอยพระบาทได้อ่ะ บางทีพระก็ชวนธรรมดาจะไม่ไปเอ้พระชวน ใจเลื่อมใสอยากจะไปกับพระเลยอ่ะ เออโมทนาสา
ผู้มีบุญ ทุกคน